สวัสดีครับ อยู่กับ TGG วันนี้อยู่กับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง วี แปด นะครับของ Jinming ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ภายในกล่องประกอบด้วย ตัวปืน ปลอกลดแสง กล้อง red dot แมกกาซีน ชุดพานท้าย แบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จ และเซตอุปกรณ์เครื่องมือครับ เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้ของ Jinming นะครับผม ตัวนี้เป็น วี แปด นะครับสำหรับ วี แปด เนี่ยก็เป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง รุ่นที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจปืนเจลไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เหมาะเป็นกระบอกแรก เพื่อทดลองเล่น และทดลองความรู้สึกว่าเจปืนเจลเป็นยังไงนะครับผมเล่นแล้วเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไง เม็ดเจลใช้ยังไงนะครับผมการดูแลรักษาอะไรเบื้องต้นเนี่ยตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นนะสำหรับมือใหม่นะครับเดี๋ยวจะขอรีวิวเริ่มต้นจากเนื้องานกันก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น วี แปด นะครับของ Jinming เนาะซึ่งเป็นเกรดสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมพอเป็นเกรดสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยราคาเขาจะถูกมากนะพอราคาถูกมากปุ๊บมันก็ต้องแลกนิดนึงใช่ไหมครับราคาที่ถูกได้เนี่ยก็เนื่องมาจากบอตัว body นะครับผมเขาใช้วัสดุพลาสติกทั้ง body เลยนะตัวนี้ไม่มีไดลอนเลยนะครับตัวนี้เบามากๆนะครับผมน้ำหนักส่วนใหญ่จะอยู่ที่มอเตอร์กับชุดเกียร์เท่านั้นเองนะครับส่วนตัวตัวที่เป็น body ของปืนเนี่ยแทบไม่มีน้ำหนักอะไรเลยนะมันเป็นพลาสติกนะครับผมแต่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 มันเป็นพลาสติกที่ไม่กองแกงนะไม่กองแกงหนึ่งเลยเขาปิดผิวด้านให้พลาสติกผิวด้านเนี่ยสัมผัสดีมากสัมผัสมันเป็นพลาสติกพรีเมียมอะเนาะมันไม่ไม่ผิวมันเหมือนแบบของเล่นเด็กที่เป็นเกรดเด็กเลยนะที่เป็นแบบผิวมันๆนะพลาสติกมันๆเหมือนเหมือนชิ้นเลโก้อะไรเงี้ยนึกนึกภาพออกไหม เออมันจะไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้มันจะด้านเลยนะพอด้านปุ๊บสวยนะครับผมสวยมากนะคือดูด้วยตาเปล่าเนี่ยดูไม่ออกนะว่ามันเนื้ออะไรจนต้องมาจับว่าอ๋อมันเป็นพลาสติกเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากตัวปากกระบอกปืนกันก่อนนะครับปากกระบอกปืนเนี่ยก็เป็นพลาสติกเหมือนกันตัวเนี้ยปากกระบอกปืนตัวนี้ไม่เป็นเกลียวนะครับผมเป็นแบบว่าเอาหมุนฟิตเข้าไปเลยนะครับแต่มันค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวก็ต้องหมุนใช้แรงนิดนึงอ่าหมุนไปมันก็จะได้แบบนี้นะครับผมถัดมานะครับผมช่องติดมีดปลายปืนเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจมันจะมีมีดของเขาหรือเปล่าแต่เขาทำช่องไว้ให้นะครับผมศูนย์หน้าเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับศูนย์หน้าคลาสสิกสามเหลี่ยมนะครับรุ่นดั้งเดิมเลยนะครับผม ทุกอันเป็นพลาสติกหมดนะผมย้ำแล้วทุกส่วนเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับผม จุดห้อยสลิงอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับผมฉะนั้นตัวนี้อย่าเหวี่ยงเยอะนะมันหักได้นะครับผม ก็ระวังนิดนึงนะพอพอใช้วัสดุพลาสติกมันก็แตกหักได้นะมันก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผม มาถึงตัวประกับหน้านะครับผมประกับหน้าของ วี แปด เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่มีรางติดอุปกรณ์มาให้ทั้งสี่ด้านเลยนะครับเป็น quad rail มันก็คือเป็นแพลตฟอร์มเริ่มต้นที่เราสามารถติดอุปกรณ์เสริมอะไรได้หมดเลยนะครับมีมือจับมีเลเซอร์มีไฟฉายมีอุปกรณ์เสริมอะไรเนี่ยติดได้หมดเลยนะตรงนี้ก็ถือว่าให้มาดีมากนะครับใจดีมากนะครับให้มาแบบนี้นะครับผมตัวประกับหน้าเนี่ยผมขอเสริมนิดนึงตัวประกับหน้าเนี่ยหากใครไม่ชอบนะครับหรือหากใครเสียหรือหรือเสียอะไรเนี่ยตัวนี้อะไหล่เขาเยอะมากนะครับผมวิธีการเปลี่ยนประกับหน้าง่ายมากเลยครับผมก็คือการบิด ไปทางนี้นะครับดึงออก เราจะเจอท่อเลยนะครับผมตัวเนี้ยชุดแยกออกมาเลยนะถ้าใครมีชุดเนี้ยเป็นสีอื่นเป็นทรงอื่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ใส่เข้ามาด้วยกันได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ใส่กลับเข้าไปก็เล็งท่อให้มันตรงกับท่อตรงกลางนะครับผมมันจะแน่นนิดนึงเพราะว่ามันฟิตนิดนึงนะครับเอียงให้เข้าที่นะครับผมเอียงให้เข้าล็อกแล้วบิดกลับขึ้นมาอ่า ตอนนี้เข้าแล้วนะครับผมข้อเสียของระบบเนี้ยนิดนึงก็นะตรงตรงที่ว่าเวลาเราเล่นเนี่ย พอกลับหน้ามันก็จะโยกเยกนิดนึงนะครับแล้วถ้าเวลาเราเล่นเยอะๆแล้วถ้าเวลาเราเล่นเล่นอยู่แล้วเราเผลอไปบิดนี่อ่าหลุดเลยนะครับผมอันนี้หลุดเลยก็ก็ต้องก็ต้องเล่นระวังนิดนึงนะครับระบบนี้มันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะแต่ว่าด้วยความที่น้ำหนักเป็นพลาสติกอะแรงมันก็จะไม่ได้เข้ามากอยู่แล้วนะครับมือเราไม่ได้แบบว่าต้องรับน้ำหนักเยอะเราแบบว่าไม่ได้ต้องมีแรงบิดตรงนี้เยอะนะครับมันก็จะไม่หลุดง่ายหรอกครับแต่ก็ระวังนิดนึงแล้วกันโน้ตไว้แล้วกันนะครับผมเข้าถึงตัว body ปืนนะครับตัว body เนี่ยด้านบนเนี่ยได้รางติดอุปกรณ์เหมือนกันนะเต็มรางเลยสรุปเนี่ยเราได้รางบนเต็มทั้ง body เลยนะครับผมอันนี้ผมใส่อ่า red dot นะครับมันจะเรียกว่า red dot ไหม <laughs> มันก็คือเป็นอ่าเป็น mock นะครับเป็น mock dot ของของ EOTech เนาะเป็นแบบรุ่นยาวอันนี้เขาแถมมาให้นะครับผมมันก็ใช้สำหรับตกแต่งแหละมันใช้จริงไม่ได้หรอกนะครับผมมันเป็นเหมือนไฟจุดเขียวนิดนึงเท่านั้นเองนะครับผมอันนี้ต้องใส่ถ่านเขาแถมเขาให้ถ่านมาด้วยนะครับผมแล้วก็มาติดตรงนี้ยึดน็อตตรงนี้ปกติไม่มีอะไรนะครับผมตัว body ปืนนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับเป็น body เอ่อ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง แบบเปล่าๆนะครับไม่มี marking อะไรเลยนะครับผมตัว ตัวตัวฝาข้ออ่าฝาคัดปลอกตรงนี้มันเปิดได้โดยการดึงคันลังนะครับผมอ่าแต่ก็เปิดเฉยๆนะครับผมไม่มีไม่มีลูกเล่นอะไรคือแค่เปิดปิดอย่างเดียว นะเปิดปิดอย่างเดียวนะครับผมด้านหลังนะครับตัวขยับโบนะกดได้นะครับเป็นสปริงธรรมดากดเล่นได้นะครับไม่มีฟังก์ชันเหมือนกันอ่าลงมาถึงปุ่มปลดแม็กนะครับปุ่มปลดแม็กกับ magazine นะครับผมก็เป็นสไตล์ของ เอ็ม สี่ ทั่วไปนะกดปุ่มดึงแม็กออกมานะครับผมแม็กเนี่ยก็เป็นทรง P-Max นะมามี marking เล็กน้อยนะครับ ห้าจุดห้าหก อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ด้วยความที่เป็นของจินหมิงเนาะมันก็จะสามารถใช้แม็กของจินหมิง J อื่นได้นะครับ เจ เก้า นะครับผม เจ สิบ นะครับของ เอ ซี อาร์ ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็สะดวกเลยถ้าใครเล่นตระกูลจินหมิงเขาก็ body ก็ขนาดเดียวกันเนาะขนาดแม็กก็ขนาดเดียวกันนะใช้กันได้นะครับผมไม่มีอะไรมากตัวแม็กนะครับก็เป็นแม็กไฟฟ้านะครับผมมี terminal สอง สองจุดนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับผมประตูโหลดลูกอยู่ด้านหลังนะครับผมเปิดง้างลงมาใส่ลูกเข้าไปนะครับผมใส่แม็กกลับเข้าไปอ่าตัวนี้ไม่มีปั่นลูกนะครับผมจินหมิงเขาไม่ทำปั่นลูกเนาะก็น่าเสียดายนิดนึงดึงอย่างเดียวดึงไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็เวลาเราโหลดแม็กใหม่เนี่ยก็ต้องยิงยิงแห้งไปก่อนนะสักแป๊บหนึ่งไม่ไม่รู้กี่นัดเหมือนกันของของแม็กนี้ผมไม่แน่ใจแต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณห้า หก เจ็ด แปดนัดแหละประมาณไม่ถึงสิบนัดนะครับมันก็มันก็ให้มันให้มันปั่นลูกเนาะให้มอเตอร์มัน feed ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยยิงได้นะครับผมหันมาดูด้านนี้ครับหันมาดูด้านนี้เจอกับจุดปรับโหมดนะครับผมตัวเนี้ย ตาม marking เนี่ยมันมี safe semi auto ใช่ไหมก็ตามสไตล์ของ เอ็ม สี่ นะครับแต่ตัวนี้นะครับผมมีแค่ safe กับ auto สองอย่างนะครับผมก็คือก็ถ้าเลื่อนไปที่ safe เนี่ยครับก็คือชี้เอาลูกศรชี้ไปด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับนะครับผมมันก็จะ safe นะ safe มันก็ห้ามไกเลยนะครับห้ามไกเลยกดไกไม่เข้านะครับผมแต่พอมา auto นะครับผมเป็นมาเป็น auto อย่างนี้หรือเป็น semi อย่างเงี้ยคือคือถ้าเราหลุดออกมาจาก safe อะเป็น semi หรือเป็น auto เนี่ยเราก็กดไกได้นะครับผมแล้วมันก็เป็น auto เลยนะเป็น auto ไปเลยนะครับผมก็เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมเราไม่มีโหมดอะไรให้เลือกมากก็คือเน้นเล่นง่ายนั่นแหละใส่แบตใส่แม็กเปิดเปิดสวิตช์ยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วตัวเนี้ยจริงๆอ่ะยิงกันไม่ได้ไก่กาด้วยนะด้วยด้วยความที่เป็นมอเตอร์เกียร์เดียวกันกับ Gen เอ็ม สี่ ทั้งหมดนะครับผมมันก็ประสิทธิภาพก็จะได้ของ เอ็ม สี่ นั่นแหละแต่อยู่ใน body พลาสติกเท่านั้นเองนะครับผมลดลดลดต้นทุนนะครับผมกรงไกครับกรงไกกับตัวไกปืนก็เป็นพลาสติกนะครับผมตัวกรงไกเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกับ body เลยนะมันไม่ใช่ชิ้นแยกเหมือนเหมือนตัวพวกที่เป็นเหมือนโมเดลจริงๆอะเนาะตัว grip นะครับก็เป็นชิ้นเดียวกันเหมือนกันนะครับยึดน็อตไว้มีขรุขระให้นะครับมีขรุขระให้ก็กระชับมือไม่ลื่นนะครับผมมาถึงตัวท่อพันท้ายนะครับผมท่อพันท้ายที่เขาให้มานะก็ได้ทรงนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเหมือนกันนะครับก็บิดออกได้เหมือนประกับหน้าเลยนะครับผมตัวล็อกนะตัวล็อกน่าจะเอ่อตัวล็อกก็เขาก็มีทรงของเขามานะครับผมอันเนี้ยก็ใครมีอะไรหรือใครไม่ชอบอะไรนะครับก็หรือเสียหายเนี่ยสามารถหาซื้อเปลี่ยนได้เลยนะครับผมตรงนี้เราจะเห็นขั้วแบตเตอรี่เนาะสายแบตเตอรี่ที่เขาโยงมาด้านหลังนะครับผมวิธีการใช้นะครับเราต้องร้อยร้อยสายนะครับเข้าไปในท่อนี้เนาะเข้าไปในท่อหลักก่อนนะครับผมอ่าเข้าไปในท่อหลักปุ๊บเราล็อกให้เข้าที่แล้วก็บิดกลับเข้าที่แบบนี้นะครับผมอ่าตัวสายไฟเนี่ยมันก็จะมาโผล่อยู่ในท่อพันท้ายตรงนี้นะครับผมจริงๆตัวท่อพันท้ายตรงนี้ถ้าใครไม่ชอบแค่ตรงนี้ก็หาหามาเปลี่ยนก็ได้นะครับผมอ่า วิธีใส่แบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้ใช้ปลั๊กดำเนาะปลั๊ก เอส เอ็ม นะครับผมก็เอาแบตเตอรี่ที่เป็นปลั๊ก เอส เอ็ม นะครับมาใส่นะครับผมเสียบเข้าไปแล้วก็ใส่แบตเข้าไปในท่อพันท้ายนะครับผม อ่าใส่เข้าไปในท่อพันท้ายแล้วก็เอาพันท้ายครอบกลับเข้าไป อ่าแค่นี้ก็เสร็จแล้ว อ่ายิงออกแล้วนะครับผมง่ายนิดเดียวเองนะเสียบปลั๊กเปิดแบตใส่เจลยิงได้เลยนะครับผมพันท้ายที่เขาให้มามันก็จะมีจุดที่เหมือนใช้ห้อยสลิงได้เล็กๆน้อยๆแหละนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็เหมือนเป็นทรงม็อก เอ็ม สี่ มานะครับด้านหลังก็ไม่ได้มียางอะไรก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับผมตัวนี้พลาสติกทั้งตัวเลยนะน้ำหนักเบามากอาจะเหมาะสำหรับน้องๆนะครับที่ที่อาอาจจะยังอายุน้อยหน่อยนะครับแรงไม่เยอะมากนะครับถือไม่ถือจะได้ไม่เมื่อยเนาะหรือไม่ก็ผู้ที่เริ่มต้นนะครับผมเข้าวงการเจลนะครับอยากรู้ว่าปืนเจลเนี่ย feeling มันเป็นยังไงนะครับผมวิธีการเล่นยังไงนะตัวนี้ก็เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวภายนอกนะครับของตัวปืนเดี๋ยวต่อไปดูสาธิตการยิงกันเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราไปลองยิงมานะครับผมก็ผมบอกแล้วเป็นยังไงประสิทธิภาพนี่คือเหนือชั้นนะครับผมเกินความคาดหมายไปเยอะมากสำหรับเกรดเริ่มต้นแบบนี้นะครับผมความแรงนะอยู่ที่เกิน สองร้อย อัพหมดเลยนะสองร้อย กว่า สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ หมดเลยนะครับผมก็คือมันเป็น gearbox ตัวเดียวกันนั่นแหละ gearbox Gen เอ็ม สี่ อะไร วี สอง นะครับผมมันก็จะแรงเท่านี้แหละ มันก็จะแรงประมาณนี้นะครับผมด้วยความที่เป็นแพลตฟอร์ม เอ็ม สี่ เนี่ยอพอใครเล่นแล้วรู้สึกว่าโอเคเริ่มเริ่มช่ำชองแล้วเราอยากอัปเกรดนะครับมันก็มีส่วนให้อัปเกรดมากมายนะครับผมด้วยความที่เป็น body เอ็ม สี่ ก็จะมีสปริงนะมีมีเกียร์มีมอเตอร์มีอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถอัปเกรดให้มันแรงขึ้นกว่านี้ให้มันรัวขึ้นกว่านี้นะครับผม ทำได้เหมือนกันนะสำหรับ เอ็ม สี่ ตัวนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมเป็นปืนเจลที่แบบใช้ง่ายแล้วก็ใช้ได้นะบางตัวใช้ง่ายแต่มันเอาไปเล่นจริงไม่ได้ แต่ตัวนี้เล่นจริงได้แน่นอนนะครับลงสนามได้สบายเลยนะระวังกระแทกนิดเดียวเท่านั้นเพราะว่ากระแทกเยอะพลาสติกแตกนะครับผมมันเป็นพลาสติกเนาะก็ระวังอย่าให้กระแทกเยอะโอเคนะครับผมสำหรับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ Jinming J แปด ตัวนี้นะครับผมก็ได้รับการสนับสนุนจาก Mikey Toy นะครับผม Mikey Toy นะครับก็เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายปืนของเล่นหลากหลายรุ่นเลยนะครับผมมีทั้งปืนเจลนะครับผมปืนโฟมนะครับปืนของเล่นอื่นๆที่เป็นโมเดลต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คุณไม้ไว้ใต้คลิปนะครับผมใครสนใจนะครับผมปืนเจลดีๆแบบนี้นะครับผมหรือปืนเจลอื่นๆ รุ่นอื่นๆมากมายเลยนะครับผมกดลิงก์เข้าไปนะครับติดต่อกับคุณไม้พูดคุยกับคุณไม้ก่อนสอบถามข้อมูลได้นะครับผมล็อตหนึ่งมาไม่เยอะนะครับผมล็อตหนึ่งมาไม่เยอะฉะนั้นใครสนใจเนี่ยต้องรีบเลยนะ ถ้าไม่งั้นก็ต้องรอนำเข้าล็อตหน้านะครับมันก็จะนานหน่อยสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับผมกดถูกใจหากคุณถูกใจนะครับผมกด subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นๆในครั้งต่อไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ